เปิดเลย
สแตนบายเหรอ
ความสู้เลยใช่มากลางวันอยู่ปะลุยปิ
ไปเลย ไปเลย
มา
Now I have to throw the kitchen sink at you.
เบอร์ที่หนึ่งคือตัวอะไร
มุมกับแมงป่อง
นู่นไงนู่นไงนู่นไงโอเค
ไม่เห็นโดนหนามเลยมิ
จริงเหรอ มีเก็บไอ้ตัวมอดเล็กๆด้วยมันมาจะมาระเบิดเราปิ
ได้เลย เดี๋ยวนะ อ๋อใคร
แมงมุมแมงมุม
<laughs> ไอ้ตัวนั้นมันติด อ้าวเดี๋ยวนี่ใครเนี่ยอันนี้ลูกเรา
ปีมาแล้ว
เอ๊ะ แมงมุมหมาป่าเหรอ ป่าก็มา ลูกตัวเราจองเหรอ งั้นก็คนเดียวสบายมาก
นี่มันเอานี้ปี
ทำอะไรเหรอ
ปีมันเอาเครื่องอยู่ปี
เดี๋ยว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 
มันไม่ออกอ่ะมันไม่ออกอ่ะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวไอ้หมูหมาป่านี่อย่าไปยุ่งได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหกระดูกข้างหลังลวงเลยมิ
โอ้โหแย่แย่มากแย่มากแย่มากมากหมาป่ามาทำไมอ่ะ
จริงหมาป่ามาอีกแล้ว ชุบเข้าไปไหม
โอ้โหปียากว่ะมาทำไมเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ย
<laughs>
มา
เอาเลยนะ
พร้อม
A lot of dead bodies under this park. What's a few more?
มาเลยให้มันมาเลยอะไรก็มาเถอะ
ยังไม่มาใช่ไหม
โอเคเริ่มเลย
เมียวตัวเล็กช่วย
ไหน
พี่พี่เอาตัวเล็กพี่เอาต่อทองก่อนนะพี่กับมดมาแล้วต่อทองกับมดต้องสู้ไกลๆว่ะต้องสู้ก่อนที่มันจะเข้ามา
เอ เฮ้ยเดี๋ยวตกใจหมด เออ
Not a joke. I need help.
นี่ช่วยสิ <chuckles> นี่ช่วยสิ
เนาะ
Don't peace out on me yet.
ไปไกลๆดิลูก
Never fear, Hoops is here. Get your butt back on the court, player.
I'll get you back for that one. Buggy up.
พี่ มึงจะแอบอีกนานไหม
ตามหน้าหมด
เยี่ยม
อย่างอะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปังปัง
My buggy don't look so good.
มาสู้ทางนี้
Buggy down.
มีมอนระเบิด
Am I forgetting something?
Sorry I got you into
ลุกขึ้นมา
crap. He's getting roughed up.
นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
Don't peace out on me yet.
เดี๋ยวนะ ลุกขึ้นมา
นี่ตัวตัวนี้อยู่นะพี่เอาเลยตอนนั้นอะ
เอาเลย
แตกแตกแตก กินยาเลย
Light 'em up.
เฮ้ยเขาเป็นอะไรอ่ะอุ้ย
Not a joke. I need help.
อุ้ยตั๊กแตนเหรอโอ้โหมันตั๊กแตนเข้าหลังเขามิ
Never fear, Hoop, get your
I'll get you back for
ขึ้นมา
butt back on the court, player.
that one.
พังแล้วมั้งน่ะ
จะ ไหว
All clear. Time to save Buggy Boy.
โอ้โห น่าโมโห
We could bottle that up and make a dough.
That's not good. Now I have to throw the kitchen sink at you.
อุ๊ย อะไรอะ เฮ้ย
ตัวระเบิด
ใครพ่นพิษอะ อ๋อ ตัวระเบิด
ฮะ ไอ้ตัวระเบิดตัวระเบิด มีแมงมุมยักษ์มาอันนี้
ไป ไปทางนี้
อุ๊ยโอ้โหตาทองไม่เกี่ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ตาทองรู้น่าเกี่ยว
เฮ้ยแล้วทำไมบอลลูนไม่ช่วยวะ
That'd be handy charging into the paint.
มีเอามีเอาต่อทองตรงนี้นะ
ได้เลย เฮ้ย เดี๋ยว รถถังเบียด ก็ลง
Is the opposite of tip top right now.
โอ้โหแม่งกันเหรอ
Bug down, bug down.
My buggy don't look so good.
เอ๊ะตาทองแตกปิ
เอ
Go get 'em.
เออไม่รู้จะตุยไม่รู้จะตายแล้วลูก มีดูฝั่งนี้อยู่ยังไม่มี
ใช่ เพราะว่าทางเขายังไม่ตายยังไงล่ะ
อ่ะเหรอไปช่วย
อยากป้องกันมาก ๆ แมงป่องมาแล้ว
ให้พี่ปาแมงป่อง
Hold on, Bug. I'll be right there.
Go get 'em.
เฮ้แมงป่องแตก
โอ๊ย ตาย ตาย ตายตาย
Don't make 'em like I used to.
พี่เดินมานี่มีช่วย
โอ้ ป่องเยอะจัด แม่ <chuckles> ทำไมมีแต่ตัวไล่เขาเนี่ย แมงป่อง แมงมุม แมงป่อง แมงมุม มาลุกขึ้นมาเร็ว
โอเคตายหนึ่งตัว โอ้ยเครียดว่ะ
ชิบหายแล้วตั๊กแตนมาเป็นล้านเลยทีเนี้ย
โอเคโอเค มีเอาตรงนี้ต่อ
เออ
โอ้โหแม่งป้องกันด้วย
เออ โอ้ย
You okay, Bug? Hold on, Bug. I'll be right there.
นี่ไงเฮ้ยมันกระโดดไปทางนี้
โห
เฮ้ยเฮ้ยมีต้องเข้ามาว่ะเมื่อกี้มันบอกว่าถอยไปไกลเกิน
โอเคโอเค
ไปต้นไม้ไม่ได้
โอ้โหจะตายละ
อ้าว อ้าวชนะ
จริงเหรอ
อ๋อเราแค่ยื้อไปก็ได้
นั่นมันเรียกว่าใส่แอนนี่นะ
อาหารเน่า
โอ้โอ้ว้าย
อะอะไรมีเจออะไร
แต่มันกล้องแต่ว่าไม่สนใจกระโดดข้ามไปหรอก
โอเค
เอาปีมีอยู่โซนโซนโซนแห้งแล้วอะ
คนร้อนแล้วใช่ไหม
ไม่ถึงละใช่
แป๊บหนึ่งเขาแวะกินอยู่
วิใบไม้พวกนี้มันกัดได้ไหมลูกไหนลองดูสิหนู แงบแงบแงบมันต้องได้ฝุ่นอะไรมาแน่ๆมันจะได้เลยแงบ แงบ แงบ ไม่นะฉันไม่ได้อะไรจากมันเลย โอ้มันมีตัวตดว่ะมีจัดการตัวตดให้กัน
ไปลูก ได้เลย
ตดยักษ์อะตดตัวแบนอะ
โอ้ my god
ไม่ต้องห่วงมีเก่งมาก ไม่ต้องห่วงมีไม่ต้องห่วงมี
รู้อยู่แล้วแหละวันนี้เก่งมาก โอเคงั้นเดี๋ยวเขาไปช้าๆนะ
เรียบร้อยมันตายแล้วปีเป็นไง
โคตรโคตรโหด
ปีไม่เสียพิษสักกระแอะเลยมันทำอะไรไม่ได้เลย
มันตัวมันเรา
<laughs>
แถวนี้มีเห็ดไหมเนี่ยขอกินเห็ดหน่อย อ๋อโอเค
โอ้โห
มันจะเห็ดนี่หว่า
ปีขอที่ขอร้องขอความช่วยเหลือโดนจีโดนจี
<laughs> เดี๋ยวนะ
ตีตีตี
กำลังไปกำลังไปกำลังไป อ้าวมีหายไปไหนแล้วอะในแมป อ๋อมันมีอยู่ทางนู้นนี่หว่า มีเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ปีโดนจี
มันขึ้นได้ไหมเนี่ย นี่ เข้ามาแล้ว
Oh no, Buggy's getting hurt bad.
เอ้ยอิชอิช
Buggy needs a hand.
เยี่ยมอุ้ยบอลลูนสลบไปอีกแล้วปี
I'll patch you up.
เออ
โอ้ยแม่งโผล่มาจากตูดมีเฉยเลยไอ้บ้าตกใจ
เราจะหลับ เอ้าเขาปลาไปไหนแหละ จมดินไปเฉยเลย เฮ้ยเขาเห็นก้อนถ่านด้วย
ได้เลยเราจะไปเอาก้อนถ่านกันแต่ตอนนี้
เราต้องเชียร์ใครเนี่ย
ไม่รู้เราแทรกแซงมั่วหมดเลยปีตอนนี้ปีจะทำอะไรลูกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เขาตกใจ ตกใจจู่ๆแบบมันมีเสียงมาด้านหลังเขา
This place get hot, or
พี่ ทำลูกไม่ได้นะ
another woman.
เขาตกใจจู่ๆมันมีเสียงด้านหลัง <chuckles> ก็เลยหันไปทุบเลย
แมงสาบอยู่ในนี้ปีกมันไม่ไหม้หมดแล้วเหรอ
ไม่เลย
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้วิ่งมาตกใจไม่มีหน้าตั้งมาเชีย
เขาหลุดหรือเปล่า
รอเลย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 
เขาหลุดไปแล้ว
เอ้ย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 
วิ่งไปแล้วโอเคตายแล้วตายแล้ว <chuckles> อึ๊บเข้ารูนี้เลยป่ะหรือว่าไง
ใช่
My science? I like it raw.
ต้องไปทางไหนอะเนี่ยทาง
โอ้
เอ้ยไม่มีซากศพ
ดูดิตัวเขาเรืองแสงเลยเขาโดนไฟไหม้แผดเผาอ่ะ
จริงนายมีมิ้นท์ด้วยเหรอเราขอแล้วกัน
แล้วเขามานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ
เอ้ยนั่นฟันนี่นะ
มีจัดการให้
Oh, even I can't take this.
อุ้ย ร้อนเหรอ
ร้อนร้อน
แล้วเราจะลงไปข้างล่างได้เหรอเนี่ย
ลงได้ละมั้ง
อยู่ข้างบนกันเด
ไปทางนู้นก่อนไหมทางนู้นมีมีแร่ด้วยเอาไหม
ได้
แร่ก่อนแล้วกันแร่ก็ก็ จำเป็น
Light 'em up.
Just looking, I promise.
ลงยังไงวะเนี่ย
ข้างในมันมีอะไรไหมถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ไปหรอก
มันต้องลงหรือเปล่าบีมีว่า
ลาลา
อ๋อแต่มันมันอาจจะลงไม่ได้ป่ะอุ้ยแต่มันมีไฟแอนตรงนี้ด้วยนะปี
ฮิวแป๊บหนึ่ง เออเออโอเค
อาจจะต้องขึ้นหรือเปล่า
Now that's
นี่ขึ้นทางนี้ได้โอเค
rare.
อ่าฮะ
อ้าวมันก็เหมือนเดิมนี่หว่าทางนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
<chuckles> เหมือนพี่เหมือนพี่พามั่วนะ
พี่ขอดูหน่อยนะมีก็อาจจะมั่วซั่วแหละขอโทษที
ได้เลย เขาไม่มี daddy แล้วเหรอเนี่ยมีอะไรไหม
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Sweet science.
อุ้ยอุ้ยราชินีราชินี
จริงเหรอ
จริง
Popping.
อ๋อมีคาสตัน
มีมีมีอยู่ไหมมีอยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยโอ้โหพี่เหรอ
ร้อนร้อนมันพ่นร้อนได้ไงเนี่ย เอ้ยโรยป้องกันได้นะ เออ
เยี่ยม
ตาย
พาจริงไหม
คนรูดเปล่า ไม่จริงไม่จริงมันลงมาแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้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 อย่าอ้วกอย่าอ้วก
I wish it was noodles.
มันอยู่บนนี้ได้ยังไงเนี่ย
เออ
<chuckles> มีไหมโอ้ย
ระวังระวัง
This place get hotter, or did I just enter the room?
นั่นเลยเลย
มีบ้านแถวนี้
ไม่เห็นเจออะไรเลยเห็นเจอแต่แร่
ใต้หินนี้เราไปได้หรือเปล่า
ใต้หินนี้อีกเหรอ นี่ของเล่น เออมีมันอยู่ในนั้นมันอยู่ใน
Don't leave me like
Never fear.
รูนั้นต้องทุบถ่าน
Get your butt back on the court, player.
I mean it.
นั่นนะครับทุบเวลาไม่เห็นไหม ในรูนั้นอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคอยู่ในรูนั้นใช่ปะ ได้มีต่อให้
ใช่ น่าจะวิ่งเข้าไปแล้วมั้ง
โอเคไม่ไปให้
อีกก้อนหนึ่งไม่ต้องทุบแล้วมั้งได้เลยมีไปลุยลุย
เอออย่างอ่ะอีคุณลุงลุงคุณลุงขวางทางนี้
<laughs>
Uh, I'm getting cooked alive!
อย่าละมีมีออกมา อ่ะมีมีออกมา
Don't give up on me, please.
<laughs>
อี
แป๊บหนึ่งมี
มันออกไม่ได้
<chuckles> ไม่มี โอเคโอเค แป๊บหนึ่งขอเขารีกัน
มีมี มีมียาม
เขามีแต่อันนี้ยังไม่ลดสักทีเนี่ย
โอเคโอเค มีจะตายละ
เข้ามาละ
มีย่อเต็มตัวออกเลย
Don't worry, I took it.
Ready for round two.
Sleep when you're dead, soldier.
มีย่อยังเนี่ยมีย่อยังเนี่ย
มีย่ออยู่มีย่ออยู่
ย่อแล้วแต่มันไม่ออกอ๋อกดมวยหมดเลย
Don't give up on me,
ออกจอหมดแล้วเนี่ย
โอเคเราตายกันอีกแล้ว
please.
Don't leave me like
มีมันออกไม่ได้
<laughs> นี่ตายเลย
กลับบ้านเลย งงเลย สวยมากมันเป็นมันเป็นไฟด้วยพี่ ปะ
ไฟ heat wave อันนี้ครับ
ป้า
อันนี้กับอันนี้
ไหนเดียวกัน
เฮ้ยอันนี้ critical เยอะกว่า
อันใหม่ดีกว่าใช่ปะ
นี่อันนี้แบบมัน warm ด้วยมันอุ่นมันบอก
เฮ้ย ก็ดีสิ ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะคะวันนี้พักผ่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่นะคะทุกท่านบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายครับ